สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1 Asia มาติดตามสถานการณ์การสู้รบในพม่ากันต่อ ล่าสุดนะครับกองกำลังโกก้างได้ประกาศว่ายึดได้อีกค่ายทหารพม่าใกล้เมืองเล่าก์ก่าย พร้อมจับทหารกว่า 11 นาย ในจำนวนนั้นมีทหารสูงอายุอยู่ด้วย พร้อมอาวุธและกระสุนเพียบ ระบุเหลือค่ายทหารพม่าเพียงไม่กี่แห่งในพื้นที่โกก้าง เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวท่าขี้เหล็กนิวส์รายงานว่าเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาได้มีการโจมตีและยึดครองค่ายทหารโชคซึงซึ่งอยู่ใกล้เมืองเล่าก์ก่ายทางเหนือของรัฐฉานและได้จับกุมทหารมินองลาย 11 นายพร้อมยึดอาวุธและกระสุนจำนวนมาก รายงานข่าวระบุด้วยว่ากองกำลังโกก้างได้เข้าโจมตีกองทัพสภาทหารซึ่งประจำการอยู่ที่นี่ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเล่าก์ก่ายเพียงประมาณ 2 ไมล์ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ายทหารแห่งนี้ก่อสร้างอย่างมั่นคงโดยสภาทหารและมีการสู้รบตั้งแต่เช้าถึงค่ำของวันที่ 3 ธันวาคมเนื่องด้วยกำลังพลขนาดใหญ่ของสภาทหารในเย็นของวันนั้นกองกำลังโกก้างได้หยุดการโจมตีเชิงรุกจากนั้นจึงกลับมาโจมตีเชิงรุกอีกครั้งในเช้าของวันที่ 4 ธันวาคมและยึดได้ในวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาและระบุด้วยว่าในบรรดาทหารของสภาทหารที่ถูกจับได้เป็นผู้สูงอายุและทหารที่ได้รับบาดเจ็บก็รวมอยู่ด้วยในนั้นรายงานบอกด้วยว่าในพื้นที่โกก้างเหลือเพียงค่ายของสภาทหารไม่กี่แห่งเช่นยางหลวงยินและทาชเวทังเท่านั้นและการฟื้นฟูพื้นที่โกก้างของกองกำลังโกก้างกำลังจะประสบความสำเร็จครับการปฏิบัติการทางทหารของกองกำลังโกก้างเดินหน้าอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้กองกำลังโกก้างประกาศว่าจะจับมือกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเพื่อเดินหน้ายึดเมืองในเขตภาคกลางต่อไปแต่สถานการณ์จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ